สวัสดีทุกคนครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมา พามาชมเกี่ยวกับแอปดาบที่แพงมากๆนะครับ ว่ามีดาบอะไรบ้างครับที่โคตรแพงนะครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนะครับ โอเค งั้นเราจะมาสำรวจเกี่ยวกับแอปดาบที่แพงที่สุด ว่ามีแอปอะไรบ้างนะครับที่แพงๆนะ ขั้นแรกก็มาดูของถูกๆก่อนนะครับว่าจะเป็นไง โอเค เข้าไปดูก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปดาบสั้นนะครับ วิธีจะดูของให้เยอะที่สุดก็คือเข้าไปกดที่ผู้เล่นทุกคน และก็เข้าไปวิธีดูดาบก็กดราคาถูกสุดแล้วก็สูตรรูไปก่อน แล้วก็กดเข้าไปดู ดาบที่ถูกที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นดาบอินดิโก้ อินดิโก้ รอต่อจากดาบที่ถูกที่สุดก็รองมาจากดาบถูกสุดก็ดาบสั้น เขาน่าจะฟาร์มแบบอัพเลเวลกันนะ อัพเลเวลสายสร้าง จากนั้นก็เป็นดาบมังกรแห่งความมืด เฮ้ย 20,000 บอกเลยครับว่าผู้เล่นใหม่ ซื้อมาเล่นตอนแรกนี่โอเคเลยนะ จากนั้นก็ดาบกาดิอุส ดาบสั้น ดาบ อินดิโก้ ดาบเดมอนนัท โอเค ดาบตัวนี้ก็ถือว่าที่จริงมันก็น่าจะแพงกว่านี้นะ ดาบจักรพรรดินี 50,000 เหรอ ก็สวยอยู่ เอ้ย ดาบมังกรป่าเถื่อน 60,000 ถือว่าได้ราคาอยู่นะครับ ไปฟาร์มมาขายก็น่าจะได้เยอะอยู่ กับแอปดาบตัวนี้ครับ ดาบคาตา อะไรวะ ดาบคาตาบเนีย ราคา 70,000 ดาบวินเกต เป็นดาบอีเวนต์มิกุตอนนี้เลย โอเค มาสู่ดาบที่แพงขึ้นมามากกว่านี้นิดนึงนะครับ ส่วนมากดาบที่ drop ได้ครับ ราคามันก็จะไม่แพงมากนะ อย่างดาบตัวนี้ก็เป็นดาบที่ drop ได้จากบอส ดาบตัวนี้นะครับ ดาบตัวนี้ผมไม่รู้นะ ว่า drop ได้จากบอสตัวไหน เพราะว่าผมไม่ได้เล่นนานแหละ ลืมไปแล้ว แอนนิสเปีย ดาบตัวนี้บอกเลยครับว่าเล่นเป็นดาบคู่ก็สวยสวยนะ ถ้าหากแต่งตัวละครเป็นผู้หญิงนี่สวยเลย มันทำให้ดูผิวดี ดาบตัวนี้ครับ ดาบฟิลโลคัส ดาบตัวนี้บอกเลยว่าหล่อเท่ครับ ไปย้อมสี ดาบฟิลโลคัส เดี๋ยว ให้ดูดาบย้อมสีนะ เฮ้ย เขียนผิด เขียนผิด อะไรวะ ดาบฟิลโลคัส แล้วจากนั้นเราก็ตั้งไป R ตั้งเป็น 4A แล้วกัน นี่ เอา อะไรวะ ฮะ ไม่มีดาบฟิลโลคัสเลยเหรอ รูปทรง รูปทรง นี่ครับ สวยเลยนะ บอกเลยว่าสวยๆ ทำดาบคู่เล่นก็สวยมากนะครับ ดาบฟิลโลคัส โอเค งั้นไปต่อดาบต่อไปกัน แอปดาบต่อไปครับ ก็จะเป็นดาบอีเวนต์ครับ พอมีดาบอีเวนต์หลงเหลือให้ดูอยู่ แต่ก็ไม่มาก ดาบตัวนี้ก็ดีอยู่นะ มาดูแอปดาบต่อไปกัน ดาบต่อไปครับที่ราคาเพิ่มขึ้นมานิดนึงก็คือดาบแคนทิโรส ถ้าหากเป็นโปรโทนะ บอกเลยแพงกว่านี้อีกประมาณกี่เท่าวะ ประมาณเกือบ100เท่าอะ <laughs> ตัวนี้ก็ดาบวายนะครับ แก้ววาย หลังจากต่อที่โพโตแคทิโรส ก็มาอยู่ที่ดาบที่มันเริ่มแพงขึ้นมาเนี่ยก็คือดาบครบรอบ8ปี เฮ้ย แพงได้ไงวะ เฮ้ย แพงอยู่นะ กับดาบลักซูรี่ ดาบอะไรวะ ผมว่าผมจำดาบได้ไม่เยอะแล้วนะ ดาบแปลกๆเพียบเลย ดาบพัดอันนี้เห็นอยู่ กับดาบตัวนี้ครับ ดาบตัวนี้คือดาบอะไรวะ Last Skill Sword ตัวนี้ผมไม่รู้นะว่า drop จากไหน แต่มันก็แพงอยู่นะ ตั้ง 200,000 ต้องตั้ง 200,000 กว่า เอ้ย ไม่ได้ธรรมดา ต่อไปเป็นดาบลูกรักของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวหาก่อน ดาบลูกรัก ดาบลูกรักคือดาบกาเซียครับ ดาบอันนี้คือเป็นแอปลูกรักผมเลย อ้าว ไม่เจอ ตัวนี้นะครับ Ice Bat Garcia ดาบลูกรักผมมาก <laughs> ลูกรักยังไงเหรอ เดี๋ยวให้ดูนะ ไปไหนแล้ววะ เอ้า ไม่มีย้อมสี โอ้โห จบเลย ไม่มีย้อมสีเว้ยเฮ้ย โอ้โห ตัวนี้บอกเลยว่าย้อมสีได้สวยมาก ผมชอบมากเลยครับ ถ้าว่าเป็นดาบเริ่มต้นผมจะเลือกไอแบสกาเซีย ไอแบส <laughs> อะไรวะ สำเนียงเริ่มผิดๆแล้ว โอเค จากนั้นเราก็มาดูดาบต่อไปกันเลยว่าเป็นยังไง จากนั้นก็เป็นดาบปลายปืน ดาบปลายปืนก็รูปร่างหล่อเท่เรท่ออยู่นะครับ เอ้า ไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่าขายหมด อ๋อ ตัวนี้ครับ ดาบปลายปืน ดาบตัวนี้ก็สวยอยู่นะ ดาบซากุระ อันนี้คือผมชอบอยู่นะครับ ตัวเนี้ย ใส่แล้วมันดูแบบ ถ้าใส่เป็นตัวละครผู้หญิงนะ มันดูแบบ ญี่ปุ่นมากเลย แล้วจากนั้นก็เป็นดาบ ดาบตัวนี้ก็สวยครับ ดาบโอคาโตะ งั้นเรามาดูงบต่อไปกันเลยคืองบ 300,000 กว่า เฮ้ย งบ 300,000 กว่า ไปไปแล้วดิ ทีนี้ก็มาดูงบที่สูงกว่านี้นะครับ ผมไม่เชื่อเลยนะ ว่างบ 400,000 ครับ จะมีออฟของดาบ 6 ปีอยู่มาด้วยอะ ดาบ 6 ปีก็พอแลอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้แลมาก ตัวนี้เป็นค้อนวิเศษ โอ้ค้อนวิเศษน่าจะเป็นของอีเวนต์นะ เฮ้ย ดาบอะไรวะ ไม่เคยเจอวะ ดาบดาวตก ดาบตัวนี้ก็สวยอยู่นะครับ รู้สึกว่ามันสวยดีนะ พูดไปเล่นไป ราคา 400-500K ดาบมันก็เริ่มสวยขึ้นมาเรื่อยๆละ และนี่ครับดาบแล <laughs> แต่โคตรถูก ผมไม่รู้ว่าทำไมมันถูกขนาดนี้นะ เป็นดาบที่แบบดาบครบรอบ 1 ปีแต่ขายแค่ 600K ถือว่าถูกนะ ซื้อเก็บมาสะสมไว้ก็ไม่เสียหาย เดี๋ยวนะ ถึงไหนละ ก็ถือว่าไปไกลแล้วนะ โอเค มาที่ดาบงบ 600K มาดูกันว่าดาบงบ 600K นี่คือมันจะได้อะไร ดาบแสงจันทร์ ดาบตัวนี้ก็เป็นดาบที่ผม บรรยายไม่ถูก แต่บอกแค่ว่ามันมีความหรูหราหมาเห่าที่เรียบง่ายสบายครับ เหมือนมันไม่ได้หรูมาก แต่ก็ไม่ได้แย่มากอะ คล้ายๆกับเหมือนดาบสมดุลอะ ที่เราเอาไปเล่นกันอะ แบบ คล้ายๆกับแบบมันไม่ได้โอเวอร์อะ แบบ มันคล้ายๆกับแบบ มันใส่แล้วมันดูปกติที่สุดแล้ว <laughs> มันดูไม่แปลกตาครับ เหมือนกับมันสวยงามครับ แต่ไม่ได้แปลกตาครับ ถือว่าเป็นดาบที่แบบใส่แล้วดูดีทีเดียว และก็ไม่ต้องเล่นสีมันก็สวยนะ ดาบแสงจันทรา ดาบตัวนี้ก็เป็นดาบยูคิมุระ ก็สวย ดาบตัวนี้ก็โอเคอยู่ แต่ผมไม่ค่อยโอเคกับรูปลักษณ์มันเท่าไหร่ มันจะดูแบบจะดูผอมเพรียวนะ แต่ว่าดูไปดูมามันก็ใหญ่เทอะทะเกินไปอ่ะ <laughs> ดาบ 5 ปี ว้าว ดาบ 5 ปีอยู่ในราคา 700K เลยเหรอ ต่อไปเป็นดาบตัวนี้ครับ ดาบตัวนี้ก็เป็นดาบที่ น่าจะเป็นดาบอัปเกรดมาจากไอแบดกาเซียนะครับ ดาบน้ำแข็งมายา แต่ว่าผมไม่ชอบนะ มันดาบเล่มใหญ่เกินไป บางคนอาจชอบก็ได้ เพราะมันเป็นแบบเล่มใหญ่ดีทำให้บางคนอะที่แบบชอบดาบใหญ่ๆเขาชอบก็ได้ครับ กับชอบสีมันด้วย ดาบเล่มนี้ครับ คล้ายกับดาบกิฟฟอนนะครับ บอกเลยว่า ก็สวยดีนะ แต่ถ้าเป็นคาตานะนี่โอเคเลย ถ้าหากเป็นดาบกิฟฟอนแบบคาตานะมันจะสวย ดาบมือเดียวนี่ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ดาบ 4 ปีก็ถือว่าสูงอยู่ จากนั้นเราก็มาอยู่ที่ งบหลัก M กันแล้วครับ โอเค รูปร่างดาบงบหลัก M ที่ต้องเล่น 7 เล่มครับ <laughs> มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย ดาบตัวนี้มันแพงนะ มาถึงตรงนี้มันยังมีขายอยู่เลย ดาบดาวตก จากนั้นก็ ตัวนี้เป็นดาบอีเวนต์ ถือว่าขายแพงก็ไม่ได้แย่นะ ดาบอีเวนต์ เพราะบางอันมันก็แพงจริง ดาบอะไรนะ ดาบศักดิ์สิทธิ์คริสต์มาส ดาบตัวนี้ก็ดีนะครับ คือตอนที่ไม่มีของนะครับ บอกเลย ดาบตัวนี้เป็นดาบที่แบบคนชอบเล่นมาก ตอนที่ไม่มีดาบเยอะอะ แต่ยุคนี้ดาบเยอะมาก หาได้ทุกที่ เฮ้ย กับดาบ เดี๋ยว ดาบอันนี้คือดาบอะไรครับเนี่ย ดาบวิญญาณสมุทร อ๋อ ดาบวิญญาณสมุทรผมไม่เคยเจอนะ ตั้งแต่เล่นมา ผมน่าจะไม่ได้เล่นนานแหละ ดาบนี่ drop หรือว่าเป็นอีเวนต์ ผมก็ไม่รู้นะ แต่ก็แพงดีนะ แล้วก็สวยด้วย ไม่ต้องย้อมสีก็สวย เฮ้ย ดาบเล่มนี้แพงเสย แต่ดาบฮาคุโระ แต่มันก็หายากจริงแหละ เฮ้ย ดาบตัวนี้มันแพงได้ไง น่าจะเป็นของอีเวนต์ครับ และของที่ผมชอบมากที่สุดของดาบครบรอบครับ ก็คือดาบตัวนี้ครับ ดาบครบรอบ 3 ปีบอกเลย ดาบตัวนี้มันเป็น rare item ที่แพงมาก คือปีอื่นมีแต่อันถูกๆนะ แต่ดาบครบรอบ 3 ปีเป็นของที่แพงมากแหละ เพราะว่าดีไซน์ที่มันสวยหรูมากครับ บอกเลยว่าหรูมาก คือใส่แล้วมันดูดีอะ ไม่รู้ทำไมนะ แต่ผมชอบมาก ส่วนคาตานะผมชอบคาตานะครบรอบ 3 ปีสุดๆแล้ว มันดูเรียบหรูแบบ มันดูเรียบหรูจริงอะ อันนี้คือใส่มันก็ดูเรียบหรูอะ ก็คือเป็นดาบเรียบหรูก็แล้วกันนะ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนอกจากคำว่าเรียบหรูจริงๆ จากนั้น ฮะ ดาบ 2B แพงได้ไง แพงได้ไงวะ โอเค ผ่านมาดาบ 3 ปีแล้วมาดูว่ามีดาบอะไรบ้าง ที่มาแพงกว่าดาบ 3 ปีต่อไป ไอ้ที่ผมหาก็คือแบบเป็นของที่มันพอสมราคานะ <laughs> มันพอแบบเป็นดาบที่สมราคานะครับ ไม่ได้เป็นดาบแบบ ดาบที่มาขายเท่าไหร่เราก็โอ้ทำไมเป็นแพงจังแบบเนี้ย เป็นดาบที่มันคู่ควรกับราคานี้แล้วนะ ที่จริงดาบ 3 ปีมันแพงกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้คนน่าจะร้อนเงินเลยกดราคาลงเหลือแค่ 1.6M มาดาบต่อไปกัน นี่ครับ นี่นะครับ ราคาจริงมัน <laughs> 3M กว่าๆ ไม่รู้ว่าดาบเล่มนี้มันแพงเพราะอะไรนะ ใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ดาบตัวเนี้ย ฟูลไนท์ ดาบแอปดาบราคา 4M นี่คือ น่าจะไม่มีมั้งนะ ผมหานานแล้วไม่เจอ โอเค ไม่เจอจริงๆนะครับ งั้นจากนี้ไปนะครับ ก็คือ ดาบ top three แล้วนะครับ ดาบ top 3นี่คือแบบ มันค่อนข้างจะแพงมากเลยนะ ดาบ top three ขึ้นไปนี่คือของมันน่าจะแพง มันค่อนข้างจะแพงมากเลยนะครับ เพราะว่าดาบช่วง 4M นะครับ ผมแทบไม่เห็นนะว่าดาบตัวไหนที่มันแพงแบบประมาณช่วง 4-5M นี่ไม่เห็นนะ ผมไม่เห็นจริงๆ ผมจะเห็นแต่ช่วง 7M ขึ้นไปเรียบร้อยครับ นั่นก็คือดาบที่คนแบบเห่อกัน แล้วก็เป็นดาบ เขาเรียกกันว่าดาบคนรวยครับ <laughs> ไม่ดิ เขาเรียกว่าดาบของมันต้องมีครับ ก็คือคนเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองครับ ดาบเล่มนี้ นั่นก็คือดาบโพโตแคนทิโรส ดาบเล่มนี้นะครับ ดาบโพโต ถ้าหากถูกสุดตอนนี้ก็ประมาณสัก 7M ครับ ถ้าหากบางคนขายแพงๆ ย้อมสีมาก็สัก 10M ครับ บางอันก็ 10M กว่าๆ 12 13 เลยครับ ก็ถือว่าแพงมากเลยนะ ดาบโพโตแคนทิโรส โอเค มาถูก ถือว่าแบบผมก็ชอบเล่นนะ ไอ้ดาบตัวนี้นี่คือ อย่างน้อยอ่ะของมันต้องมีครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดาบนี้ก็คือดาบของมันต้องมีครับ ถึงจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับ แต่มันมีคำว่าของมันต้องมีครับ คุณจะหมดเงินกับคำว่าของมันต้องมีครับสำหรับดาบเล่มนี้ โอเค งั้นก็ ไปสู่อันดับที่2 อันดับที่2นะครับ มันก็จะแพงขึ้นมาแบบ ผิดหูผิดตาแล้วนะ อันดับที่2ราคาก็แพงอยู่นะ อันดับที่2จะเป็นธงมิกุนะครับ อันดับที่2ธงมิกุ แล้ว <laughs> คือออฟแบบ คุณคงจะงงนะครับว่าออฟง่อยๆแบบนี้ครับ ราคามันตั้ง 19M 10M มันเป็นไปได้ยังไง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยธงนี้ครับ มันได้จากการสุ่มกาซาเกลือเท่านั้นครับ <laughs> ความจริงมันเศร้านะ คือเพราะว่าธงมิกุครับ ได้มาเป็น2รูแบบนี้นะครับ จากการสุ่มกาซาเท่านั้นนะ คือสุ่มกาซาแบบ <laughs> สิ้นหวังมากครับ กว่าจะได้มา มันจะได้กับ <laughs> การสุ่มกาซา สุ่มตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลย เดี๋ยวดูก่อน แต่ว่าคือสุ่มไปแล้วครับ มันจะได้จริงนะ แล้วแบบโคตร <laughs> โคตรแพงเลย <laughs> คือเป็นดาบที่แบบ <laughs> อีเวนท์ที่ต้องได้สุ่มเอา <laughs> ค่อยถึงจะได้ บอกเลยโคตรสิ้นหวัง จากนี้ครับก็เป็นอันดับที่1 อันดับที่1เป็นของใครไม่ได้ครับ นอกจากของมิกุ นั่นก็คือ พัดฮัตสึเนะมิกุ <laughs> โอเค ถูกสุด 16M ตะกี้ยังเห็นอยู่ประมาณ 20M อยู่เลย คืออันนี้นะครับ บอกเลยว่าแพงมาก พัดมิกุ ตัวนี้มันก็แพงครับ สาเหตุที่มันแพงก็ ต่อมาจากตัวธงของมิกุนั่นแหละครับ ก็คือสุ่มเอา โอเค <laughs> คือถ้าถามว่าแบบมันจำเป็นไหม คือผมบอกเลยครับว่าสำหรับผมครับ มันจำเป็นมาก สะสมครับ ของมันต้องมีครับ <laughs> ไอ้สามอันดับแรกมันคือคำว่าของมันต้องมีครับ แค่นั้นเลยครับ ของมันต้องมีผมไอดีเก่าผมก็สะสมพัดมิกุได้ตั้ง 6-7 อันเลยนะ คือด้วยคำว่าของมันต้องมีถึงจะไม่ได้เล่นก็เถอะ แต่ก็ <laughs> ไปสะสมไว้อะ <laughs> เออ งั้นผมก็ขอจบคลิปกันไปเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปต่อไปแล้วนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันจ้า